เสิร์ฟต่อครับน้องเอิญบุษกรอังคณิตครับ งัดมาหน้าตะข่ายแป้งอุมารินเป็นแต้ม กุดชิงครับ จามเสิร์ฟบินมาลูกนี้ topspin เป็นแต้มครับ สุวรรณนะตัวนี้ปริยพันธ์ศรีสุวรรณ topspin อีกครั้ง หล่นเอาโอ้โห อยู่คนเดียวครับลงต่อครับปริยพันธ์ครับยังได้เสิร์ฟต่อกุดเชียงมีขึ้นนำ15-9ครับเข้าสู่เซตที่2แล้วนะครับผู้ชมทางบ้าน ลูกนี้อาวุธบล็อกมาแล้ว น้อง เสิร์ฟสวยๆแดงกลางประคองขึ้นมาเนยข้าวทิพย์และเฟิร์นสับลูกนี้เป็นแต้มครับ เสิร์ฟ เหล่าเขื่องขยับตามมา10-16เสิร์ฟสวยลูกนี้และแป้งอุมารินครับ กดเต็มข้อเลยครับตบสักคอเอียงไปเลย พิษยามีนยิงยาวๆครับแดนหลังประคองขึ้นมาก่อน under ปังลูกนี้จบจมเลยครับยิงมา ท้ายๆ เหล่าเขื่องครับ ตาม ยิงมาแดนหลังครับออกัสดักได้ดีและ ห่างไปหน่อย3 เมตรขวากดเป็นแต้มหรือไม่ครับยังอยู่เหล่าเขืองตั้งมาจดจดจ้องแดนกลางปักโอ้โหลูกนี้และ อุมาริน เอายังมือยังยาวอยู่ครับได้หรือไม่จังหวะนี้ล้นข้ามมาแล้วอุ้ย กุชมีเกือบเผลอและโดนกดลูกนี้แม่เล่นได้ไวครับแป้งอุมาริน ไอ้แปะไอ้โทษทีครับน้องปิ่นประภานันท์พิมพ์ขันครับ พักจีลาสับสวยๆปริยพันธ์พอได้ครับมีนอายก ยังไงลองขึ้นมาแล้วล้นข้ามมาเป็นกุดเชียงมีได้บุกอีกครั้งบอลสั้นหน้าเรียบร้อยประภานันท์พิมพ์ขันครับ 20-13ครับ แดนกลางประคองขึ้นมาเหล่าเขืองยกมาเฟิร์นได้ไหมโอ้ ลูกนี้ จังหวะน้ำโมเก็บไม่ดีครับลูกนี้ ชัญญนุชเน้นๆลูกนี้ออกัสร้องสวยลูกมีนอายกมาให้น้ำหวานปริยพันธ์เป็นแต้มครับ คะแนนในเซตที่2ครับกุดเชียงมีขึ้นนำ 22-19 เหล่าเขืองหน้าตะข่ายเหยาะลูกนี้ยังไม่ได้ กุดเชียงมีได้บุก ป้ายมันไม่แรงพอครับพักจิรา โอ้โหน่าจะฟาวตะข่ายหรือเปล่าครับใครฟาวครับ บุษกรได้อยู่ครับลูกนี้ฟ้าสายเชษสุดาและแป้งอุมารินกดทีเดียวครับ เต็มข้อเลย 24-20 4 set point ในเซต ปิยพันธ์ปังลูกนี้สวยๆเอางัดขึ้นมาก่อนโมเม และเฟิร์นทิดารัตน์กดกุดชิงมีเซฟได้ตัวเล็กให้เพื่อนลูกนี้ ขออีกครั้งเฟิร์นทิดารัตน์โอ้โหเซฟได้สวยครับออกกัสค่ะสลิสาแก้วทองแม่ไหลไปไหลมาชกเลยออกัสร้องดี ขออีกไหมเปี้ยงลูกนี้แป้งอุบาริน ยกแป้งอุบารินโอ้โห กว่าจะได้
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมโรงเรียนกุดเชียงมีชนะ ทีมโรงเรียนเหล่าเขืองโนนเสียววิทยาด้วยคะแนน 25-20 อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่ 3